อัปเดตเกณฑ์การขอ PGWP สำหรับทุกคนนะครับที่จะไปเรียนต่อแคนาดาในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือหลังจากนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่งหาข้อมูลในการเรียนต่อแคนาดาเนี่ยขอสรุปให้ฟังก่อนว่า PGWP คืออะไร PGWP ย่อมาจาก Postgraduate Work Permit นะครับ เป็นใบที่ให้สิทธิ์กับเราในการที่จะอยู่ทำงานในแคนาดาหลังเรียนจบได้ ในกรณีที่เราไปเรียนในระดับที่สูงกว่ามัธยมปลายนะครับ เช่นไปเรียนใน College หรือใน University นะครับ ถ้าเราไปเรียนในแคนาดาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะอยู่ทำงานหลังเรียนจบได้ครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองนะครับ รัฐบาลแคนาดานะครับ มีอัปเดตเกณฑ์การขอ PGWP ใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะสรุปรายละเอียดให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันในการขอ PGWP สำหรับคนที่ไปเรียนในแคนาดาก่อนนะครับสำหรับทุกคนเลยนะครับที่เรียนอยู่ในแคนาดาอยู่แล้วนะครับ โดยยื่นขอ study permit ในการเรียนในหลักสูตรและสถาบันนะครับที่จบแล้วขอ PGWP ได้เนี่ยโดยยื่นขอวีซ่ากับ study permit ไปก่อน หนึ่ง November สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเราเรียนในสถาบันที่จบแล้วขอ PGWP ได้ และหลักสูตรที่เราเรียนเนี่ยมีระยะเวลาเรียนไม่ต่ำกว่า แปด เดือนนะครับ เราสามารถขอ PGWP หลังเรียนจบได้ โดยที่ไม่ต้องดูสาขาการเรียนนะครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าสถาบันที่เราเรียนนั้นขอ PGWP ได้ เช่น Public College หรือ University นะครับ แล้วก็หลักสูตรที่เราเรียนนะไม่ต่ำกว่า แปด เดือนนะครับ เราสามารถขอ PGWP ได้โดยที่ไม่ต้องดูสาขาการเรียนครับ แต่เงื่อนไขหนึ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็จะ apply ใช้กับทุกคนนะครับ ที่จะขอ PGWP เนี่ยหลังจากวันที่ หนึ่ง November สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ หรือยื่นขอวันที่ หนึ่ง November เองก็เช่นกันนะครับ จะต้องสอบระดับภาษาให้ได้ตามเกณฑ์ที่รัฐบาลเขากำหนดไว้ครับ ซึ่งแบ่งเป็น สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง เรียนเป็น University Degree นะครับ เช่น ปตรี ปโท หรือปเอกนะครับ ถ้าเราจะขอ PGWP หลังเรียนจบเนี่ย เราจะต้องสอบระดับภาษานะครับ ให้ได้ระดับ CLB เจ็ด นะครับ เทียบเท่าเป็น ไอ เอล แบบ General นะครับ ไม่ต้องเป็น Academic นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกจุดศูนย์ นะครับ แต่ถ้าใครไปเรียน college program นะครับ เช่น Diploma หรือ Certificate ใน college เนี่ย จบแล้วจะขอ PGWP นะครับ เราต้องอยู่ระดับ CLB ห้า นะครับ ซึ่ง CLB ห้า เทียบเท่ากับ ไอ เอล จะเป็น ไอ เอล ประมาณ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งไม่ได้ยากเลยนะครับ รัฐบาลเขาตั้งเกณฑ์นี้ขึ้นมาเพื่อ make sure ว่าคนที่จบมาแล้วนะครับ จะทำงานหลังเรียนจบเนี่ย สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ตามระดับที่ควรจะเป็นนะครับ แต่มันก็น่าประหลาดใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าระดับภาษานี้เนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่จริงๆแล้วเราใช้เข้าเรียนในวิทยาลัยหรือมหาลัยอีก ดังนั้น ถ้าไปเรียนเรียนจบเราสอบได้ตามเกณฑ์นี้แน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลไปเลยโดยเฉพาะถ้าเราฝึกใช้ภาษาดีๆนะครับ แต่ทุกคนนะครับที่ยื่นขอ PGWP หลัง หนึ่ง November เนี่ยต้องใช้ผลสอบภาษาเพิ่มเติมอันนี้กับทุกคนนะครับ เรื่องต่อมานะครับ ใครที่จะยื่นขอวีซ่าและ Study Permit เพื่อไปเรียนในแคนาดานะครับ โดยที่วันที่ยื่นขอวีซ่าและ Study Permit เนี่ย เป็นวันที่หนึ่ง November หรือหลังจากหนึ่ง November สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นอกจากว่าดูแล้วว่าสถาบันอะไรที่จบแล้วขอ PGWP ได้เนี่ยเราต้องดูอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญด้วยก็คือดูสาขาการเรียนครับว่าสาขาการเรียนที่เราจะไปเรียนเนี้ยอยู่ในกลุ่มของหลักสูตรพวกนี้หรือเปล่านะครับซึ่งเป็นกลุ่มของ งานนะครับที่รัฐบาลกลางของแคนาดาเนี่ยเขาระบุว่า เป็นสายงานที่มีความขาดแคลนใน workforce นะครับหมายความว่า เขาต้องการคนไปเรียนในหลักสูตรที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมหรือสายงานพวกนี้เนี่ยเพื่อที่จะเข้าสู่ workforce ในการทำงานในสายงานพวกนี้นะครับซึ่งมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือมี agriculture นะครับคือเกี่ยวกับเรื่องของ เกษตรกรรมหรือเกษตรกรรมและอาหารนะครับเรื่องที่สองคือส่วนของ healthcare นะครับเรื่องที่สามคือ STEM นะครับย่อมาจาก Science Technology Engineering Mathematics นะครับเรื่องที่สี่คือ Trade นะครับ Trade จะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการเทรดหุ้นนะครับ Trade นี่คือเป็นงานที่ใช้วิชาชีพนะครับ หรือว่าทักษะความรู้เฉพาะทางนะครับเช่นช่างอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นส่วนของงานเทรดครับและสุดท้ายเป็นช่วงของ transport นะครับเกี่ยวข้องกับของเครื่องบิน รถบรรทุกเครื่องจักรขนาดใหญ่อะไรประมาณนี้ครับก็อยู่ในส่วนของ transport อันนี้คือห้าสายงานหลักๆที่มีความขาดแคลนตามที่รัฐบาลกลางของแคนาดาระบุ แล้วเขาก็ต้องการให้คนที่จะไปขอ PGWP เนี่ย สามารถที่จะขอ PGWP เพื่อทำงานในสายงานเหล่านี้ได้นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยดังนั้นถ้าเราจะไปเรียนในแคนาดาแล้วขอ PGWP เนาะนอกจากดูแล้วว่าสถาบันที่เราจบแล้วขอ PGWP ได้ไหมต้องดูด้วยนะครับว่าหลักสูตรที่เราจะไปเรียนนั้นเนี่ย เกี่ยวข้องหรือถูก list ให้มีความเกี่ยวข้องกับสายงานห้าสายพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ก็ขอ remark ไว้นิดนึงนะครับ อันนี้คือเราเช็คในอันที่หนึ่งนะครับเราขอเช็คในหน้าเว็บของแต่ละวิทยาลัยได้เลยนะครับคือ college นะครับ เช็คในหน้าเว็บของ college แต่ละที่ได้เลยว่าเขามีโปรแกรมไหนบ้างที่จะขอ PGWP ได้นะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยหลายๆวิทยาลัยเริ่ม publish list นี้ออกมาแล้วนะครับซึ่งขอเช็คได้นะครับแล้วก็ list ตรงนี้เนี่ยจะ apply ใช้กับการที่ไปเรียนใน college เท่านั้นนะครับเรียนใน university เดี๋ยวจะพูดถึงให้ฟังในหน้าต่อๆไปนะครับแต่ใครจะไปเรียน college นะครับในแคนาดาต้องดูหลักสูตรให้ดีนะครับว่าหลักสูตรนั้นขอ PGWP ได้หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเกณฑ์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เรื่องที่สองครับถึงแม้ว่าบางโปรแกรมนะครับอาจจะไม่ได้ดูอยู่ในหนึ่งในห้าหมวดหมู่นี้นะครับเช่น culinary นะครับทำอาหารหรือ hospitality นะครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับการโรงแรมนะครับ แต่มันก็มีบางวิทยาลัยและบางสถาบันนะครับที่โปรแกรมการเรียนด้าน culinary หรือ hospitality ของเขาเนี่ยที่ match อยู่กับสายงานในกลุ่มห้าสายนี้ครับอย่างเช่น วี ซี ซี นะครับ Vancouver Community College นะครับนี่ยกเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับที่เขา confirm มาแล้วว่าหลักสูตร Culinary นะครับหรือ Hospitality ของเขาเนี่ยอยู่ใน list ที่ขอ PGWP ได้นะครับในเช็คในหน้าเว็บของวิทยาลัย วี ซี ซี ได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องที่สามนะครับ list ที่เราจะเห็นกันหรือเราเห็นกันเนี่ยณตอนนี้กับในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้หมายความว่าวิทยาลัยอาจจะได้รับ approve list โปรแกรมเพิ่มเติมในการขอ PGWP ได้ก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นก็คอยดูแล้วคอยติดตาม หรือถ้าไม่แน่ใจก็ติดต่อมาถามพวกเราได้นะครับ KPG คอยช่วยเช็คแล้วก็แนะนำให้ได้ครับ อีกอันนึงนะครับที่สำคัญเลยที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับ การที่เราจะขอ PGWP โดยที่จะต้องดูหลักสูตรการเรียนด้วยเนี่ยจะ apply ใช้กับ college โปรแกรมเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราไปเรียนเป็น university นะครับ หมายความว่าเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเนาะ โดยเป็นหลักสูตรปอตรีนะครับ Bachelor Degree หรือปอโท Master Degree หรือสูงกว่านั้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องดูสาขาการเรียนนะครับ University Graduate นะครับ คนที่จบจากมหาวิทยาลัย ก่อนที่จะขอ PGWP เนี่ย สามารถที่จะขอ PGWP ได้โดยไม่ต้องดูสาขาการเรียนนะครับ หมายความว่าเรียนอะไรมา เช่น Business เช่นอะไรก็ตามนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูว่าอยู่ใน ห้า สายงานนี้หรือเปล่า ก็สามารถขอ PGWP หลังเรียนจบได้ครับ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างระหว่าง College กับ University นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เรียนต่อแคนาดา แล้วก็มีความต้องการนะครับ ที่อยากจะให้ทีมงานที่เป็น professional ช่วยแนะนำวางแผนการเรียน ดูแลในการสมัครเรียน แล้วก็แนะนำก่อนเดินทางเนี่ย ก็สามารถติดต่อKorPunGun หรือ KPG Overseas มาได้นะครับ